ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสุปฏิปันโนสงฆ์ วันนี้ ตรงกับวันอังคาร ที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 กิจวัตรอย่างหนึ่ง ที่เราพากัน มาปฏิบัติ คือการพร้อมกัน เดินจงกรม นั่งสมาธิ เวลา 4 นาฬิกา ในเรื่องของการปฏิบัติ ที่จะให้บรรลุผล ผลสำเร็จต่อตน ผลสำเร็จต่อองค์กร ตัวของเราเอง หรือบุคลากรขององค์กรนั้นๆ จะต้องมีจุดมุ่งหมาย หรือภาษาอันท่านเรียกว่าพันธกิจ ความผูกพัน กับสิ่งที่จะกระทำ ทุกๆเช้า ก่อนการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรม หรือการนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเป็น สำนัก ปฏิบัติใด ส่วนใหญ่ ท่านจะให้กล่าวคำ อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นที่เราปฏิบัติกันอยู่นี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านให้กล่าวคำอธิษฐาน ก่อนเดินจงกรม ก่อนนั่งสมาธิ ที่จริง มี สิ่งที่ เราตั้งใจ อยู่หลายสิ่งหลายประการ เช่นพุทธศาสนิกชนทั่วไป เมื่อปฏิญาณตนเป็นพุทธศาสนิก ก็จักสมาทาน เบญจศีล มีการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ คือตั้งใจที่ จะกระทำ สิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น เรา มาปฏิบัติก่อนเดินจงกรม หรือก่อนนั่งสมาธิ เราจะกล่าวคำ อธิษฐาน เช่นข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เราก็พูดคำข้าพเจ้า พูดจน เป็น คำที่พูดและโดยไม่ระลึกนึกถึง ข้าพเจ้าก็หมายถึง ตัวของเรานี่แหละ กว้างศอกยาววานาคืบ อันประกอบ เป็นร่างกายขึ้นมา มีจิตมีวิญญาณ เป็นผู้ ควบคุมบังคับบัญชา ให้เดินเหินพูดจาปราศัยได้ ตัวของเราเองกว้างศอกยาววานาคืบ ระลึกถึง ส่งจิต ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระพุทธเจ้า เคย สวดกันมา ร่ำเรียนกันมา ให้เราระลึกนึกถึง จนเกิดความตระหนักรู้สำนึกซาบซึ้งในบุญคุณนั้นๆ บุญคุณมีมากมายหลายประการ เช่นนึกถึงคุณความดี ในฐานะเป็นบุคคล ที่มีความคิดความอ่าน มีสติปัญญา คิดพิจารณา ที่ผิดแผกแตกต่างไปจากมนุษย์สามัญทั่วไป คนทั่วไปมองไม่เห็นความทุกข์ พระพุทธเจ้าเห็นความทุกข์ และค้นพบวิธีที่จะนำ ออกจากความทุกข์นั้นได้ พระพุทธเจ้า เรียกว่าเป็นพระปัญญาคุณ พระ วิสุทธิคุณ มีความบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิต มีพระเมตตา สงสารเวไนยสัตว์ในโลกนี้ พระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ระลึกนึกถึงคุณ ให้เกิดความซาบซึ้ง ด้วย เราจะดำเนิน ตาม พุทธจริยา แม้จะปฏิบัติไม่ได้ ครึ่งหนึ่งของพระองค์ท่าน แต่เราปฏิบัติได้เพียงบางส่วน ก็ถือเป็นโชควาสนา คือมีความตั้งใจ เอาท่านเป็นแบบอย่างเป็นไอดอล ระลึกนึกถึง ระลึกนึกถึงพระธรรม คือคำสั่งสอน ด้วยข้อวัดปฏิบัติ ให้เราละความไม่ดีไม่งาม กระทำในสิ่งที่ดีที่งาม ฝึกฝนอบรมจิตของเรา ให้ใสสะอาด ให้บริสุทธิ์ คือเข้าใจในความจริง ตามหลักที่ท่านประทานไว้ เรียกว่าเป็นพระธรรม เพราะเป็นเครื่องส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้น พิจารณาว่าพระธรรมปรากฏขึ้นในจิตใจของเรามากน้อยเพียงใด ความกตัญญูกตเวที ความขยันหมั่นเพียร การประพฤติปฏิบัติกายวาจาจิตของเราเป็นไปในทางถูกต้องดีงามหรือไม่ ด้วยการนำศีล นำพระวินัยนี้มาเป็นเครื่องขัดเกลา ระลึกนึกถึงพระสงฆ์ นอกเหนือจากพระสงฆ์ในฐานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราแล้ว ท่านที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบทางกายทางวาจาทางใจ แม้จะเป็นผู้สละละเรือนมาบวช เพียงชั่วระยะเวลาวันเดียว หรือวินาทีเดียว ซึ่งเรียกว่าเป็นสมุติสงฆ์ เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบมีความตั้งใจ หรือพระสุปฏิปันโนสงฆ์ หรือพระอริยสงฆ์ เราตั้งใจนอบน้อมระลึกนึกถึงท่าน พ่อแม่และข้าพเจ้าระลึกถึงคุณมารดาบิดา อันนี้ทุกคนระลึกนึกได้หมด พ่อแม่หน้าตาเป็นอย่างไร เสียงเป็นอย่างไร ท่านประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร ท่านอบรมสั่งสอนเราอย่างไร ท่านช่วยเหลือเราอย่างไร ท่านให้ความรักความห่วงใยเราอย่างไร เรามีภาพจำ ปรากฏขึ้นมากบ้างน้อยบ้าง แต่ยังไงจำได้ บางคนอาจจะจำได้ไม่ชัดเจน บางคนเห็นทำล็อกเก็ต มาแขวนไว้ที่คอ บอกละนี่ละเป็นพระอรหันต์ของข้าพเจ้า เป็นผู้ไม่มีกิเลส ไม่มีโลภ ไม่มีโกรธ ไม่มีหลงกับชีวิตของเรา เอามาแขวนเป็นเครื่องเตือนใจ เป็นเครื่องระลึกนึกถึงก็เยอะ ครูบาอาจารย์ ก่อนหน้านั้นเราไม่มีวิชาความรู้อะไร ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ทำให้เรามีความรู้ อ่านออกเขียนได้ รู้ในสิ่งที่ไม่รู้ มีความชัดเจน ในความรู้ สามารถนำความรู้นั้นมาพัฒนาตน พัฒนาสังคมประเทศชาติ และลึกนึกถึงพระคุณของท่านเหล่านั้น พร้อมทั้ง ตอบแทนคุณ ในสิ่งทั้งห้าประการ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มารดาบิดาครูอาจารย์ การตอบแทนคุณนั้น สิ่งที่ตอบแทนได้ดีที่สุด ก็คือร่างกาย ของเรานี่ละเป็นสิ่งตอบแทน ด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจของเรานี้ เป็นพุทธบูชา เป็นธรรมบูชา เป็นสังฆบูชา เป็นมาตาปิตุ บูชา เป็นอาจริยะ เป็นคุรุบูชา เรามีพันธกิจคือตั้งใจทำอย่างนี้ ก็จะทำให้เกิด แรงบันดาลใจ เกิด ความขยันหมั่นเพียรในการที่จะประกอบกิจ แม้นบางครั้ง กิเลส เช่นความขี้เกียจเกียจคร้านมันเกิดขึ้น มันมีเกิดขึ้นแน่นอน มากบ้างน้อยบ้าง แต่เรานึกถึงความตั้งใจ นึกถึงพันธกิจ กิจที่ผูกพัน ที่เราตั้งอกตั้งใจไว้ ก็จะช่วยให้ ทำลายความเกียจคร้านต่างๆเหล่านั้นออกได้ แต่ถ้าเราไม่มี พันธกิจ กิจที่ผูกพัน หรือไม่มีสัจจะความจริงใจที่จะประพฤติปฏิบัติ ไม่มีอะไรเป็นจุดหมายเอาไว้เลย ชีวิตมันก็ไม่มีหลักไม่มีอะไรยึด ฉะนั้นจึง มีคำ ที่ให้กล่าวอย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่เสมอๆเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ เกิดความตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติ เราเอ่ยคำปฏิญาณอย่างหนึ่งอย่างใดไป ให้เรารู้ความหมาย ว่าต้องทำอย่างไร ถ้าปฏิญาณตนไปอย่างนั้นอย่างนั้น ก็ให้ว่าก็ว่าไป โดยไม่พินิจพิเคราะห์ ไม่พิจารณา อันนั้นก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นต้องวิเคราะห์พิจารณา สิ่งที่เราพูดออกไป กล่าวออกไปนั้นคืออะไร ให้ชัดเจน จะได้มีหลักมีจุดในการประพฤติปฏิบัติ ชาวพุทธ มาสมาทานศีล สมาทานศีลทุกๆโอกาส ที่ทำกิจกรรมอันเกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนา ตั้งใจปฏิญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ให้คำสัตย์ปฏิญาณข้าพเจ้า จะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณี ไม่พูดปด ข้าพเจ้าจักมีสติด้วยการไม่ดื่ม ไม่เสพเครื่องดองของเมา เรารู้ความหมายสิ่งที่เราปฏิญาณแล้วก็ต้องทำอย่างนั้น อันนั้นเป็นพื้นฐาน เป็นธรรมนูญชีวิต ของเราพระภิกษุสามเณรนี้ มีความละเอียดยิ่งขึ้นกว่าชาวบ้านทั่วไป สามเณรมีศีล10พระมีพระวินัย 227 เรียกว่ามากขึ้นมา มีพันธะ ทางใจ มีพันธกิจผูกพันมากกว่าชาวบ้าน ให้มีสติมากขึ้น จะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน มีสติควบคุม มากกว่าชาวบ้าน อันนี้เป็น พันธกิจ ให้เราตระหนักสำนึกในการปฏิบัติ ก็จะเป็น กุศโลบาย อุบายอันเป็นกุศล อุบายอันฉลาดอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ เกิดสมาธิได้ เพราะจะทำอะไรเราก็พิจารณา อย่างนี้มันผิดไหม ต้องคอยระมัดระวัง จะลุกจะยืนจะเดินจะนั่ง จะสนทนาปราศัย ต้องมีสติ พิจารณาระมัดระวังอยู่ตลอด มีคำกล่าวว่า ดุจ แม่โค แม่วัว เลี้ยงลูกวัว สัญชาตญาณของความเป็นแม่ พาลูกออกไปหากิน ป่าก็เล็มหญ้าไป ลูกก็เล็มหญ้าเล่นอยู่ใกล้ๆ สายตาต้องคอยระแวดระวังภัย ที่จะเกิดขึ้นกับลูกของตน คอยระวังอยู่ตลอด ระวังโดยเป็นอัตโนมัติเลย ไม่ให้ภัยเกิดขึ้น เราผู้ ปฏิบัติ เจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญา ก็ระมัดระวัง เราจะลุกจะยืนจะนั่งจะนอน ก็ต้องระมัดระวัง ให้อยู่ในหลักของ ธรรมวินัย อย่างนี้เป็นต้น หรือเปรียบเสมือนบุคคลประคองบ่าที่เต็มด้วยน้ำมัน น้ำมันที่เต็มภาชนะเวลาเราถือเนี่ย เราต้องคอยระวังไม่ให้เอียง เอียงซ้ายเอียงขวาต้องคอยระมัดระวัง มิฉะนั้นน้ำมันนั้นมันจะ หก รดมือเรา คือต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น การที่เราปฏิญาณกล่าวคำอะไรไป อย่าให้เหมือนนกแก้วนกขุนทอง ร้องเจ้ยแจ้ว แต่ไม่ทราบความหมายอันใดเลย หากมี สติคอยระมัดระวังทำความเข้าใจแล้ว ย่อมจะเกิดคุณูปการกับ ตนในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป